ไปเลยไปเลย
ตายหมด ไล่เคสเหรอไล่เคสเหรอไล่เคสเหรอ กูจะจกปูน
เฮ้ยเพื่อนตาย
ยืนหน้าประตูนะเขายิงมาเรื่อยๆเลย
อาวุธ
น้อยจัดน้อยจัดน้อยจัด
น้อยไหวอยู่ไฟแรกไหวอยู่
มันต้องเยอะ
มา
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเข้าไปทะลุข้างใน
มาชิดประตูเลย
ไม่เอาศพให้พวกคุณเด็ดขาด
ไม่ตาย
อยากได้เข้ามา
ก็อยู่มุมไว้ไม่ต้องมา
ตำรวจ
พี่ซัก เฮ้ยทำไมตำรวจดูน้อยๆวะ
เฮ้ยเขามีตี๋หิ้วมานะเขามีตี๋หิ้วมานะ
เคตัวมามึงพร้อมยัง ตำรวจพร้อมยังมึง
มีตี๋หิ้วมาคนหนึ่งนะ
เราตำรวจมาไม่ถึงร้อยทำไงดี
จัดการใครจะสั่งเฮียสั่ง
เข้ามาแล้วเขาเข้ามาแล้วอย่ามืออย่ามือ
สั่งเลยได้เลย
ดันเข้าไปข้างใน
ไปเลยไปเลย
ตายหมด ไล่เคสเหรอไล่เคสเหรอไล่เคสเหรอ กูจะจกปูน
เฮ้ยเพื่อนตายเขาตายยกออกไปเขาตายออกไป
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
เอาดิเอาดิเอาให้หมดเอาให้หมดดิเอาให้หมดดิ
อุ้มเพื่อนดิอุ้มเพื่อนดิอุ้มเพื่อนดิอะไรขยอยเงียบขยอยเงียบดิขยอยอ่ะ
เด้งศพหน่อยเด้งศพ
ต้องสั่ง
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนเยอะ ทำอะไรทำอะไร
เฮ้ยชุบหน่อยชุบเพื่อนดิ
ผมเดี๋ยวดูคลิปขวาไปดิคลิปขวาไปดิ
ไปพี่มิติพี่มิติพี่มิติ
ชุบดิชุบดิชุบตำรวจชุบเล่นเลยเล่นที่เหลือเล่นมึงเล่นเอากูชุบอยู่มึงเล่นไปเลย เล่นไปโฮมเล่นไปไปโฮมไม่รู้เล่นไป
ลงไปเรื่องล่างลงไปเรื่องล่างลงไปเรื่องล่าง
ชุบไปตำรวจชุบ
อุ้มตำรวจขึ้นไปกลางศพข้างบนอุ้มตำรวจขึ้นไปกลางข้างบน
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ช่วยเพื่อน
ช่วยเพื่อนหน่อย
มาดิมาดิมาดิพี่อาดิ
มาดิ
เยอะ
ตำรวจพี่ตำรวจ
ตามแบวเพื่อนนอกบ้านดิตามแบวเพื่อนนอกบ้าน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 
ชุบเยอะมึงชุบเยอะไม่ไหวจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ไหวตามแบวเพื่อนนอกบ้านดิ
มึงเอาหมดเอามาดิไอ้คนคอไปเอาหมดดิ
ตามแบวเพื่อนนอกบ้านดิใครว่างอ่ะ
เฮ้ยชุบเพื่อนไอ้หลีนอนอยู่เห็นปะ
มาแล้ว
โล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 
แทงไปเลยพี่แทงไปเลยแทงไปเลยแทงไปเลย
อุ้มตำรวจขึ้นมาบนศพพี่ติดมือพี่อุ้มไม่ได้แล้วนะอุ้มตำรวจขึ้นมา
สวยสวย
เพื่อนไปชุบ
หมดแล้วดันแบวเพื่อนนอกบ้าน
ดันออกไปดันออกไปหมดแล้วดันออกไป
เล่นเล่นเล่นไป
ในบ้านหมด
แล้วเล่นเลยกูยิงให้กูยิงให้ เล่นเล่น
ข้างในทั้งหมดแล้วออกมาข้างนอกออกมาข้างนอก
เยอะเยอะเลยเยอะเอาศพไปข้างนอกดิอ่ะพี่อย่าอุ้มไปดิศพตำรวจ
พี่เปียกศพติดมือ
เล่นออกมา
เล่นในบ้านไปก่อนเล่นในบ้าน
พี่กลัวมาเอาตีหิวก่อน
ปล่อยไม่ได้ศพติดมือ
ตีหิวก่อน
เล่นในบ้านไปก่อนเล่นในบ้านไปก่อน
เล่นในบ้านเล่นในบ้าน
ปีข้างนอกก่อนปีข้างนอก
ก่อนมึงเอาตำรวจเอา
ปิดข้างนอกตำรวจ
ไปเลยไป เด็กเพื่อนด้วย
เฮ้ยเห็นปะ
ตำรวจชุบตำรวจชุบตำรวจเปลี่ยนเล่นกระบองดำหน่อยตำรวจเปลี่ยนเล่น
ผมตำรวจหน่อยตำรวจศพพี่ติดมือตำรวจเอาเพื่อนด้วยเอาศพตำรวจพี่
กระบองดำหน่อย
ตำรวจติดมือพี่ครบพี่หน่อยครบพี่หน่อยพี่ปล่อยไม่ได้นะพี่ปล่อยไม่ได้เล่นไปเล่นไปเล่นไป
ยิงไปชุบชุบชุบไปชุบไป
ระวังมุมไม้ระวังมุมไม้
พี่ปล่อยไม่ได้พี่ปล่อยไม่ได้
ชุบไปชุบไป
ดูในบ้านเลยนะดูในบ้าน
ใครไม่ตายบอกเลยนะ
ชุบไปชุบไปกูยิงให้อยู่
ไม่ตาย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 
ชุบชุบมึงเอาให้หมด
เดี๋ยวเข้าชนบอล
ชุบชุบเพื่อนชุบเพื่อน
เฮ้ย
เออเดี๋ยวเข้าข้างบนให้พี่ปล่อยต่อไปได้
เพื่อนนอนอ่ะ
มึงชุบ
ตีเพื่อนหน่อยตีเพื่อนหน่อย
เฮ้ยตีคันหน่อยตีคันหน่อยดิ
ตำรวจชุบเพื่อนดิ
ระวังระวังดูตี๋หิ้วด้วยตี๋หิ้วมาป้าตี๋หิ้วมาหัวกะตี๋หิ้วหน่อย
ชุบเพื่อนตำรวจ
ไอ้เหี้ยเออ
แม่คันนี้มึงรีเพื่อนเยอะๆรีเพื่อนเยอะๆแม่คันนี้รีเพื่อน
มึงตีดิมึงตีดิตัวชุบอะมึงตีดิ
รีเพื่อนรีเพื่อน
กูยิงให้อยู่เล่นไปเล่นไปพวกมึงเล่นไป ยิงให้อยู่ เล่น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 
หิ้วถือไม้ตำรวจ
เฮ้ยกระบองดำนี่กระบองดิ มึงก็กระบองดำดิ
ไปเอาเพื่อนก่อนนะพี่ไปเอาเพื่อนก่อนไปเอาเพื่อนเยอะ
เมฆ
ยิงให้เอามึงตัดกระบองดำดิ
ตายอีกตัวปืนตาย
ๆนิ้งนิ้งเอาเพื่อนเยอะๆนิ้งนิ้งนิ้งไหวเว้ยนิ้งเอาเพื่อนเยอะ
รีเพื่อนไอ้บอล
เอาเพื่อนเยอะ
มึงรีแล้วมึงรี
รีเพื่อนแม่คันนี้มึงรีเพื่อนเยอะๆรีเพื่อนเยอะๆมึงไหวมึงไหวมึงรีเพื่อนเยอะๆมึงไหวแม่คันนี้มึงรีเพื่อนเยอะๆมึงไหวไม่มีเลยเลยมึงไหว
เอาศพตำรวจเข้าบ้าน
สวยสวยพี่สวยเอาศพเข้าไปเอาศพเข้าไปศพไม่ติดมือปล่อยไม่ได้
ศพตำรวจเข้าบ้านเลย
ไปไป เล่นไปเล่นไปเอาตำรวจไข่ย้อย
เอาปืนดิเอาตัวปืนมาเนี่ยดันไปดิดันมาดันมาดันออกมาดันออกมาดันออกมา
ไอ้เหี้ยกูหม่งไม้อีกแก
ครบพี่หน่อยครบพี่หน่อย
ไอ้เนื้อหม่งไม้อีกแล้ว
อย่านัวอย่านัวไหมอย่านัวไหมอย่านัวไหม
ไอ้เนื้อไม่เอาอะไรแล้ว
เฮ้ยตำรวจ
ๆตีหิ้วดิพี่เอาตีหิ้วดิ
นี่ไงตำรวจไข่
เฮ้ยเอาศพเข้าไปดิพี่อุ้มไม่ได้เอาศพไปดิ
เฮ้ยเอาตำรวจเข้าไป
เงียบเงียบเงียบ
อ่าตำรวจไข่ย้อย
ผมชุบเพื่อนนะครบนะ
อุ้มจ่าจ้างดิ
เล่นบนเนิน
อย่าเงียบกันอย่าเงียบกันคุยกันคุยกันแม่คะนิ้งคุยกัน
เอ้ยตัวปืนไม่ต้องไล่นะมันจะหมดแล้วตัวปืนไม่ต้องไล่เรายื้อไฟตำรวจ
ตรงนี้เยอะไปไหม
สวยพี่สวย
ยื้อตำรวจนาน
เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป
ดันไปอยู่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 
ตำรวจนานเลย ตำรวจนานเลย
เอามา
พี่มันวับจังวะ
สวยสวยพี่
กูจะตายกูจะตาย มันหน่วงจัง
เอ้ยถ้าเหลือตำรวจน้อยแบบเหลือคนนึง เหลือคนนึงแบบไม่ต้องปิดนะแบบยื้อแบบต่อยเลยต่อยเลยเหลือคนเดียวต่อย
เฮ้ยเหลือคนเดียวไม่ต้องรีบฆ่ามันไม่ต้องรีบฆ่ามัน
เหลือคนเดียวต่อยเหลือคนเดียวต่อย
ตำรวจมายัง ไอ้เหี้ย แตกปะเนี่ยเมืองแตกปะเนี่ยผมไม่ได้ยินเสียงใครเลย
เปิดเอาไงต่อ
ประตูบ้านล็อกได้แล้วนะประตูบ้านล็อกได้แล้วนะ